เลย
เฮ้ยระวังระวังระวัง
อะไรอ่ะ
เขาจุ่มตอนห้าเจ็ดนะ
เกาะ
ไม่เป็นไรพี่
เอาไง
เอาเลยไหม
ใครคอไฟคนหนึ่งอะ
ขอสั่งหนึ่งคน
ขอไฟคนหนึ่ง
ขอเลย
ล็อกล็อกล็อกบอกว่าถ้าเกิดล็อกต่อยใครอ่ะไม้สวนเข้า
ว่าเราเราเราวิ่งอ้อมขวาไปพี่
ไอ้หนมไอ้หนมคอนะไอ้หนม
ให้ให้ล็อกคอก็ได้พี่
ไม่ไม่บอกบอกต่อต่อกันบอกต่อต่อกันบอกต่อต่อกัน
อย่าติดเล่นเหมือนตอนนั้นนะพี่เข้าไปเอาตัวที่
อ้อมขวา
เขาอ้อมเขาอ้อมเขาขึ้นเขาขึ้น
อ้อมขวานะพี่ล็อกบอกอ้อมขวา รับหน่อยไม้รับหน่อยไม้รับหน่อยตรงนี้เป็นเนินพี่
เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย
เฮ้ยระวังระวังระวัง
ชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วย
เพื่อนด้วย
เมื่อนี้ช่วยเพื่อนหน่อย
แล้วมันเปลี่ยนที่ละ
ตายอ่ะตายแม่นี้อย่าลืมเพื่อนนะเพื่อน
ชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วย
ฟัง
ตายนะตายนะผมเนี่ยตรงนู้นอ่ะ
กันพี่ด้วยนะกันพี่
ช่วยช่วยช่วยตามหน่อยสองคนนั้นอ่ะโดน
แม่งเอ้ย ทำไมหยุดกดเล่นไม่ได้เลยอ่ะ ตีไม่ได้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  โอ้โหอะไรวะเนี่ยกดตีไม่ได้ โอ้โห กดตีไม่ได้ เป็นไรวะเนี่ย
มีดเล่นเลยมีดเล่นเลย
ตายตายเลือดอยู่อย่าหน่วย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 นะเรื่องของเด้ออย่าหน่วยเด้อ เล่นเล่นกับผม
ทำไมกูอุ้มเพื่อนไม่ได้
มาติดใครวะเมื่อกี้ว่าเซ็งว่ะ กดตีไม่ได้อ่ะคลิกแล้วมันไม่ตีเมื่อกี้ วิ่งเข้าไปโดดๆเลย
ได้นะไม่ติด
เซ็ง